มาดูประกันภัยประเภท2บวกนะครับหรือเรียกว่าประเภท2 plus เงื่อนไขในการรับประกันภัยประเภท2บวกตัวนี้ก็คือสำหรับรถเก๋งหรือว่ารถกระบะที่เป็นรถตลาดนะครับไม่ใช่รถนำเข้า อายุรถต้องไม่เกิน15ปีแต่ถ้าเกิน15ปีเนี่ยจะต้องส่งให้บริษัทพิจารณาก่อนว่ารับได้หรือไม่ ถ้าลูกค้าไม่มีการแจ้งเคลมปีต่อไปจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับไม่ใช่ส่วนลดประวัติดี ก็คือถ้าปีนี้ไม่มีการแจ้งเคลมทั้งถูกและผิด ปีต่อไปลูกค้าจะได้รับส่วนลด500บาท และถ้าต่อเนื่องเป็นปีที่2ก็จะได้รับ900บาท ถ้าต่อเนื่องปีที่3จะได้รับ 1,200 บาทนะครับ แล้วก็ราคาที่จะแนะนำตามโบรชัวร์นี้เป็นราคา ที่ลด การติดตั้งกล้องแล้วนะครับ รถที่มีกล้องวงจรปิดหรือไม่มีก็จะใช้ราคานี้เหมือนกันนะครับ ก็ ประเภท2บวกของมิตรแท้ก็จะมี3แผนย่อยๆลงไปนะครับก็คือแผนแพลตินัม ราคาเริ่มต้นที่ 7,520 บาทแผนโกล ราคาเริ่มต้นที่ 7,100 บาท แล้วก็แผน Silver ราคาเริ่มต้นที่ 6,400 บาทนะครับ มาดูเงื่อนไข ความคุ้มครองกันนะครับ ก็แต่ละแผนจะมีความคุ้มครองที่ เหมือนกัน ตาม รายละเอียดต่อไปนี้นะครับ ก็คือความรับผิดต่อชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกคุ้มครองให้ 500,000 บาท ต่อคนทุกแผนเลยแล้วก็10 ล้านบาทต่อครั้งนะครับหมายถึงถ้าเราไปชนคนอื่น ตายหรือเสียชีวิต หรือว่าบาดเจ็บ จะคุ้มครองให้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อครั้งนะครับต่อคนแล้วก็รวมกันไม่เกิน10 ล้านบาทต่อครั้ง และความรับผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ทรัพย์สินก็ได้แก่รถของคนอื่นบ้านป้ายร้านค้าหรือว่าแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเขาก็คือทรัพย์สินเขานะครับ ก็แผนโกกับแผนแพลตินัมจะคุ้มครองให้2 ล้านบาทต่อครั้งแผน Silver คุ้มครองให้1 ล้านบาทต่อครั้งนะครับ และความเสียหายต่อตัวรถในกรณีที่ชนรถกับรถ และก็รถหายไฟไหม้2อย่างนะครับในการคุ้มครองรถคันประกันก็จะดูตาม ราคาข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะดูกันอีกที อุบัติเหตุจากการใช้รถก็คือคุ้มครองผู้โดยสารในรถทุกคนนะครับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ถ้าเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะ4ประตู จะคุ้มครองให้ ไม่เกิน5ที่นั่งที่นั่งละ 150,000 บาทสำหรับแผนโกและแผนแพลตินัม ที่นั่งละ 50,000 บาทสำหรับแผน Silver นะครับ ค่ารักษาพยาบาล ก็เหมือนกันก็คือ รถเก๋ง รถ4ประตูคุ้มครองให้5ที่นั่ง รถกระบะ แบบ cab หรือว่าตอนเดียวคุ้มครองไม่เกิน 3 ที่นั่งนะครับ ก็ที่นั่งละ 150,000 บาท สำหรับแผน Gold และแผนแพลตินัมเหมือนกัน แผน Silver ก็ให้ 50,000 บาท เหมือนกับเสียชีวิตนะครับ การประกันตัวผู้ขับขี่ ให้ 600,000 บาทสำหรับแผน Gold และแผนแพลตินัมและก็ Silver ให้ 200,000 บาทนะครับ ประกันตัวผู้ขับขี่ก็คือในกรณีที่ขับรถชนคนอื่น บาดเจ็บหรือเสียชีวิต จะต้องโดนควบคุมตัวเข้าคุกเข้าห้องขังนะครับ บริษัทประกันก็จะมีทรัพย์สินตัวนี้ไปประกันตัวออกมาสู้คดี แผนแพลตินัมนะครับมีพิเศษกว่าตัวอื่นก็คือ จะมีค่าชดเชยรายได้ รายวันให้กับผู้ที่ ผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับขี่นะครับที่อยู่ภายในรถให้ คนละ 1,000 บาท ไม่เกิน 7 คนต่อครั้ง และก็รวมกันชดเชยสูงสุดไม่เกิน 30 วันนะครับ ก็คือในกรณีที่เป็นผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่ถ้าได้รับบาดเจ็บต้องรักษาตัวโรงพยาบาลจะได้รับวันละ 1,000 บาท หรือว่าคืนละ 1,000 บาทนะครับ รวมกันแล้วไม่เกิน 30 วันต่อครั้งต่อคน แล้วก็มีเงินชดเชยการเดินทาง ระหว่างรถเข้าซ่อมก็ให้ 1,000 บาทต่อครั้งต่อการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะครับ อันนี้มาดูราคากันนะครับ ราคาก็จะมี2ข้างนะครับ ซ้ายกับขวา มาดูช่องซ้ายก่อน ช่องซ้ายนี่ แบบนี้ก็คือมี deduct 2,000 นะครับ ถ้าลูกค้าเป็นฝ่ายผิด หรือว่าประมาทร่วม และต้องซ่อมรถคันประกันด้วย ต้องชนรถกับรถก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฝ่ายผิดหรือว่าประมาทร่วม ลูกค้าจะต้องจ่าย 2,000 ก็คือเรามาดูราคาที่ตัวนี้นะครับ ทุนประกัน ถ้าเราเลือกทุนประกันเท่าไหร่ ก็เคยคุ้มครองรถเราเท่านั้นนะครับ ในทั้งรถหายไฟไหม้ และก็กรณีที่ชนรถกับรถ แผนแพลตินัม แผน Gold แผน Silver ราคาก็จะลดหลั่นกันไป เช่น ทุนประกัน 300,000 บาท ราคาแผนแพลตินัมที่มีค่าชดเชยด้วยก็ราคา 9,020 บาท แต่ถ้าแผน Gold ไม่มีค่าชดเชย ส่วนอื่นๆ คุ้มครองเหมือนแผนแพลตินัมราคา 8,600 บาท แต่ถ้าแผน Silver ความคุ้มครองลดลงไปหน่อยนึงลดอีก 1,000 บาทก็เป็น 7,600 บาท แต่อย่าลืมนะครับว่าข้างซ้ายนี้ลูกค้าจะต้องจ่ายส่วนแรก 2,000 นะครับหรือเรียกว่าค่า deduct ถ้าลูกค้าไม่ต้องการจ่ายค่า deduct ลูกค้าจะต้องเลือก ด้านขวามือนะครับ ช่องขวามือตัวนี้ก็คือจะผิดหรือจะถูก ขอให้ชนรถกับรถก็จะได้รับความคุ้มครองรถเราด้วย รถหายไฟไหม้ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ตัวนี้ก็คือเลือกตามทุนเหมือนกันผมยกตัวอย่างเช่น ทุน 300,000 บาท ทุน 300,000 บาทผ้าแผนแพลตินัมราคา 10,220 บาทนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก 1,200 บาท เพิ่มจากด้านแบบ มีค่า deduct แต่ไม่มี deduct เนี่ยเพิ่มมา 1,200 บาทนะครับ โดยประมาณทุกๆแผน แผน Gold ก็จะอยู่ที่ 9,800 บาท แผน Silver อยู่ที่ 8,800 บาท ก็คือลูกค้าถ้าเลือกฝั่งไม่มี deduct ขอให้ชนรถกับรถ หรือว่ารถหายไฟไหม้ก็จะได้รับความคุ้มครอง ไม่ต้องมีค่าส่วนแรกนะครับ ลูกค้าลองเลือกดูว่าแผนไหนเหมาะกับลูกค้านะครับ ทั้งด้านราคาและความคุ้มครอง ก่อนตัดสินใจซื้อประกันนะครับ ควรเลือกซื้อกับตัวแทนที่มีบัตร อนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ